สวัสดีเพื่อนๆชาว Black Desert Mobile ทุกท่านด้วยนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะเป็นคลิป quest ลับเปิดวิหารทะเลทรายประจำเดือนพฤษภาคม 2565 นะฮะจะมีภารกิจอะไรให้ทำบ้างก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ quest ลับที่1นะฮะได้รับ item จาก monster ทะเลทรายครบ 500 ชิ้นนะฮะสำหรับ quest นี้ก็ให้เพื่อนๆตี monster ไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่า quest จะผ่านนะฮะเพราะว่าเราไม่สามารถดูได้ว่าเรารับ item ไปแล้วกี่ชิ้นนะฮะแต่ก็น่าจะใช้เวลาในการผ่าน quest ไม่นานนะครับ quest ลับที่2นะฮะใช้น้ำบริสุทธิ์ทะเลทรายครบ 4 ชั่วโมง 40 นาทีนะฮะเมื่อเราอยู่ในพื้นที่ทะเลทรายที่ไม่ใช่ในหมู่บ้านโอเอซิสนะฮะน้ำบริสุทธิ์ก็จะลดลงเรื่อยๆนะฮะและเมื่อใช้ครบตามที่กำหนดก็จะสามารถปลดล็อกวิหารทะเลทรายในแถวที่ 2 ได้นะครับน้ำบริสุทธิ์ก็จะสามารถรับได้วันละ1ขวดนะฮะและ1ขวดก็จะสามารถใช้ได้แค่ 20 นาทีนะครับ quest ลับที่3นะฮะกำจัด monster ทะเลทรายครบ 3,000 ตัวนะฮะ quest นี้ก็ให้เพื่อนๆตี monster ไปเรื่อยๆจนกว่า quest จะผ่านนะฮะสามารถกดดูจำนวนมอนที่เราตีได้ที่มุมขวาล่างของ map ทะเลทรายนะฮะหรือจะกดดูที่ quest ผจญภัยทะเลทรายก็ได้เช่นกันนะครับ quest ลับที่4นะฮะกำจัด World Boss คูทุมครบ1ครั้งนะฮะ quest ลับอันนี้คาดว่าอาจจะกำจัด World Boss คูทุมจึงจะเปิดวิหารแถวที่ 4 ได้นะฮะบอสคูทุมก็จะมีในวันศุกร์เวลา 10 โมงและ 6 โมงเย็นนะฮะแต่ถ้า quest อันนี้ไม่ถูกจะแก้ให้ดูกันอีกทีในภายหลังนะครับ รูปนี้ก็จะเป็นจุดเกิดวิหารทะเลทรายทั้งหมดประจำเดือนพฤษภาคม 2565 นะฮะเพื่อนๆก็สามารถแคปไว้ดูกันได้เลยนะฮะจะได้ไม่ต้องวิ่งหาให้เปลืองน้ำกันนะครับ ก็จบลงแล้วนะฮะสำหรับคลิป quest ลับเปิดวิหารทะเลทรายประจำเดือนพฤษภาคม 2565 นะฮะถ้าเพื่อนๆงงหรือว่าสงสัยอันไหนก็คอมเมนต์มาถามกันได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ